สวัสดีครับ เอาละครับ นี่ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับหกโมงสิบสามนาที เดี๋ยวเรามาลองลงทะเบียนกันดูนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ เอาละครับ จะเริ่มลงแล้วนะครับ ลองทำตามกันดู กดเข้าไปที่โคมนะครับ ของผมกดเข้าไปแล้วมันไม่สำเร็จนะครับ
ก็ไม่สำเร็จนะครับ
อืม กดออกอย่างเดียว กดออกก็ไม่ออกครับ
อืม อันคิดอะ ยากครับ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเอมิชแนลครับ วันนี้
ขอใหม่ครับ
สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับ
ดูใหม่นะครับ
อ่าเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับสำหรับคนที่
เราไม่ทิ้งกัน ขอดูมันจะออกมาอย่างไรนะครับ
เป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะครับ แล้วก็ไม่มีรายได้
ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับไทยรัฐออนไลน์
จะมาลงทะเบียนแบบใน เรียลไทม์นะครับตรงนี้นะครับโอเคผมลองกดทะเบียนดูนะครับ
หาดูนะครับ
ว่าคนใช้เยอะขนาดนี้จะไหวไหมนะครับ โอเคท่านผู้ชมไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนจะใช้เยอะมาก น่าจะเข้ากันทั้งประเทศนะครับผม
ลองดูเข้านี้นะครับ
ดำเนินการไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชม ลองมาลองใหม่อีกครั้งนะครับ ผมต้องลอง
นี่ครับ ออกมาแล้วครับ
นะครับ
ลอง
ลอง
เริ่มแล้วครับ
ดำเนิน
ลงกดบนลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ
สำเร็จ refresh
การดำเนินการไม่สำเร็จ หมายความว่าคุณใช้เยอะนะครับ ตอนเนี้ย
น่าจะไม่ค่อยสำเร็จนะครับท่านผู้ชม
เราต้องรอดูกันหน่อย
ต่อไปดี
นะครับ มันไม่สำเร็จนะครับ
ว่าก็จะไม่สำเร็จต่อเพราะว่ามันจะไม่ให้ความ
ยินยอมตามเงื่อนไข ตกลงยินยอมยืนยันเอา ยืนยันไปก่อนนะครับการดำเนินการไม่สำเร็จ
คนใช้
ลองใหม่อีกครั้งตกลง
ล็อกโลกนะครับผมว่านะ
สงสัยเหมือนกับเงินหนึ่งพันบาทนั่นแหละครับ รอบเนี้ย
ลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ลองทำกันไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ไปนะครับผู้ชม
จะได้ไม่ได้
ลองใช้เว็บอีกอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ
ดำเนินการ
เราไม่ทิ้งกันก็เข้าไปเลยนะครับ
กรุณาลองใหม่นะครับ
เราไม่ทิ้งกัน
มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เพราะใครๆก็แห่เข้ามานะครับ
โอเคไม่เป็นอะไรนะครับ ดำเนินการไม่สำเร็จ
ต้องรอเวลาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่ง
ต่อจากนั้นนะครับ ลองกดเข้าไป
ถ้าอย่างนี้เราต้องกดออกไปก่อนนะครับ เพราะมันไม่ได้แล้ว
ยืนยันนะครับ ไม่สำเร็จนะครับ
ขี้เกียจนั่งเฝ้าแล้วเนี่ยห้าพันบาท
อยากจะไม่สำเร็จ
นั่งรอกันขนาดนะครับ
โอ้เบื่อจริงๆมันน่าจะเร็วกว่านี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะครับ
รูดลงมานะครับ ดำเนินการ
เข้าใหม่นะครับท่านผู้ชม
กรุณาลองใหม่นะครับ
refresh อีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละครับท่านผู้ชม ช็อตแรก
refresh refresh
สงสัยเว็บล่มแล้วครับ
น่าจะ
ตอนนี้
ผมได้เข้าผ่าน Explorer นะครับ Explorer อีกทีนะครับ
สงสัยเว็บล่มแล้วครับ
อีกครั้งนะครับเราไม่ทิ้งกัน ก็คือเรา
เราต้องออกก่อนนะครับ ออกเดี๋ยวก็เข้าใหม่ รอสักพักก่อน
อันนี้ต้องใส่เต็มนะครับ ถ้าเป็น
สงสัยอดหลับอดนอนแล้วครับ เดือนละห้าพัน
เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ
รูดลงมานะครับ ลองดู
ประมาณนี้ ไม่ไฟนะครับผู้ชมเว็บ
ขึ้นมามั่วแล้วครับตอนเนี้ย กดทิ้งอย่างเดียวแล้วครับ
กดลง ดำเนินการไม่สำเร็จเหมือนเช่นเคย
มันไม่สำเร็จก็ทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็เข้าใหม่นะครับ
อันนี้ผมใช้สองด้านแล้วนะครับ ก็คือ
โอเค
ไม่สำเร็จทั้งสองด้านนะครับ
ลองเข้าใหม่นะครับ เข้าโคม จะได้ไม่ได้ เราไม่ทิ้งกันนี่แหละครับ พิมพ์ง่ายๆ ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกัน นี่ กดเข้าเว็บนี้มาได้นะครับ แล้วเราลองดูอีกตัวนะ ได้ไหม ไม่ใช่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้แหละครับ
อืมนะครับดูแต่ว่าตอนนี้ดำเนินการไม่สำเร็จ
นั่นแหละครับเว็บนี้นะครับเราไม่ทิ้งกัน
เครื่องนี้คนเข้าใช้เยอะมากท่านผู้ชม
กดดูหนึ่งครั้ง
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองกันเต็มที่
เยียวยาไวรัสโคโรนา
จะได้ไหมปรากฏว่ายังไม่ได้ท่านผู้ชม
เข้ายากมากเลยครับ ดูตรง
เข้ายากมาก
นะครับ
ยิ่งกว่าเข้ายากแฮกอีกท่านผู้ชม
เข้ายาก
ตอนนี้สิบแปดจุดสิบแปด
เนี่ยกดลงทะเบียนเรากดนี่เลยนะครับ ตัวบนเนี่ย
นะครับแล้วนะครับผ่านไปสี่นาทีท่านผู้ชม
ดำเนินการไม่สำเร็จ
ตอนนี้
กรุณาลองใหม่อีกครั้ง
ดำเนินการไม่สำเร็จ
คุณกรุณาลองใหม่อีกครั้ง โอ้โห กดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ลองใหม่อีกครั้งอยู่นั่นแหละครับ
กดย้อนกดเข้ากดไปปุ๊บ ดำเนินการไม่สำเร็จท่านผู้ชมโอ้
ไม่สำเร็จหมายความว่า คนใช้กันเยอะนะครับ ตอนเนี้ย คนใช้กันเยอะเราต้องรอหน่อย
ผ่าน ยังไม่ได้ท่านผู้ชม
เพราะเขาประกาศพร้อมกันหกตั้งแต่หกโมงไป
อีกครั้งหนึ่ง
สงสัยเว็บล่มแล้วนะครับ สรุปคือไม่สำเร็จนะครับ เราต้องรออีก
โอ้ยากจริงๆนะท่านผู้ชม
ยากมากเลย
ดำเนินการครั้งนี้ได้ ยากจริงๆ กดปุ๊บดำเนินการไม่สำเร็จเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ว่าจะกรอกสักหน่อยเข้าไม่ได้เลย
เราจะรอประมาณสัก สิบแปดจุดสามสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะ อย่างนี้ไปก่อนนะครับผม ผ่านไปห้านาทีนะครับ
โอ้โห ลงเยอะมากเลย ลุ้นกันเหลือลุ้นหวยกันนะครับ ตอนเนี้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
ยากไหมครับพ่อ
ยากมากเลย ดำเนินการไม่สำเร็จกรุณาลองใหม่อีกครั้ง จนหัวเลอะหัวหลอกหมดแล้วครับ ตอนเนี้ยผมลอง <laughs> ไม่เข้า
บ้าบอยอ่ะ
นะผมจะลองดูนะครับ มันจะได้ไม่ได้เนี่ย ของฟรีเอาหายากมากนะครับติดแล้วไม่รู้ผ่านไม่ผ่าน เราก็ต้องลองดูกันไปนะครับ คนจนมีความพยายามเยอะนะครับ ดูนะครับ อือหือลงไม่ได้เลยครับ โอเคครับ แค่นี้จบก่อน เดี๋ยวค่อยหากันใหม่ เที่ยงคืนครับ บ๊ายบาย